สวัสดีครับในมาพบกับ GTA Online update ประจำสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เริ่มต้นที่ สามสิบ ธันวาไปจนถึงที่ หก มกรานะฮะ ก็สัปดาห์นี้จริงๆมันมีอะไรที่ update อยู่ บ้างดีกว่าครับ มันค่อนข้างน้อย แต่ว่าก็มีที่น่าสนใจนี่ รถ Ardent นะฮะ ที่เป็นลาย แบบคริสต์มาส <laughs> โอเค ดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้ได้กันยังไง ไม่ยากไม่ง่ายครับไอเป็นช่วง โอกาสที่ น่าจะเอาลายแต่งเก็บเอาไว้นะฮะ ก็คือนี่ฮะ แข่ง รถ แบบธรรมดาเลยนะฮะ ได้ top สี่ใน แปด ครั้งก็หมายถึงเล่นรวดเดียวเลยวันเดียวให้มันจบๆกันไปเลยก็ได้นะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้มาดูที่ของลดราคาดีกว่า เริ่มจากร้าน Legendary นะฮะสำหรับสัปดาห์นี้มี น่าสนใจกันอยู่เหมือนกัน Cypher อันนี้เป็นรถ ตัวใหม่ที่ก็แจกฟรีกันบ้างนะฮะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ซื้อได้ Jester อาร์ ก็เช่นกันนะฮะ แล้วก็มีรถเก่าที่น่าสนใจกันอยู่ นี่นะฮะ เริ่มจาก XA ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ไม่เห็นรถกันบ่อยนะฮะ ไม่เห็นรถกันบ่อย สามารถซื้อกันไปได้นะฮะ ราคาแพงอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะฮะ คันต่อมา Verlierer ไม่ได้ลดกันบ่อยเช่นกันนะครับ มีโอกาส ซื้อก็ซื้อได้นะฮะ แต่งสวยดีอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่า สำหรับที่ในคามิสเราจะเห็นรถรุ่นนี้จอดอยู่บ่อย ก็น่าสนใจครับสำหรับราคาแค่นี้เอง ต่อไป นี่นะฮะ Zentorno ก็เป็นรถ กึ่งหุ้มเกราะตัวแรกสำหรับหลายๆคนนะฮะ ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างดีครับ ซื้อได้อย่างนี้ดีกว่า ซื้อได้ราคาอย่างนี้ครับ โอเค ไปดูที่ร้าน Southern San Andreas นะฮะสำหรับ Southern San Andreas มี Dominator ASP นะฮะ ที่เป็น รถ muscle ตัวใหม่ก็ รู้สึกจะมีแจกกันไปบ้างเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อย่างอื่นนี่ ตะกี้ผมดูคร่าวๆเหมือนจะไม่มีนะฮะ ลองดูซ้ำอีกทีนึง โอเค ไม่มีจริงครับ โอเค ไปดูที่ Warstock นะฮะ มีที่ลดราคากันเป็นระยะระยะ ดีไหม พอสมควรครับ แต่ไม่ได้โดดเด่นมาก แต่ว่า เหมาะสำหรับผู้เล่นที่ advance ระดับหนึ่ง ก็คือ B-11 เนี่ยนะฮะ ซื้อได้ครับ แต่ว่า ไม่ไม่ประโยชน์ไม่สุดเท่าไหร่ Rogue ราคาขนาดนี้ซื้อนะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร เร็วค่อนข้างเร็วเลยแหละ แต่ก็ บางทีมันจะคล่องเกินไปครับ มันฉวัดเฉวียนมากเกินไปอยู่สำหรับบางคนนะฮะ ก็สำหรับ advance เช่นกันนะฮะ ดูธุรกิจในสัปดาห์นี้นะฮะ ของกลุ่มนี้ไม่มีนะฮะ แต่ว่าที่มีลดราคานะก็คือ นี่นะฮะ ซี โอ ซี อี โอ ลดราคากันรวมถึงราคา renovate นะฮะ แล้วก็ นอกจากนี้ รวมไปถึงในเรื่องของการแต่งอาคารนะฮะ หมายความว่า ถ้าใครมีอยู่แล้วแล้วอยากเปลี่ยนรูปแบบก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ไปลอง เข้าไปดูที่ของเราที่มีอยู่แล้ว แล้วก็ กด M แล้วก็ Set up ในรูปแบบของตึกภายในนะฮะ ก็ตกแต่งภายในกันได้ โอเค ในสัปดาห์นี้มีประมาณนี้นะฮะแต่ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างดีสำหรับผมอะแต่ค่อนไปทาง ไม่ได้โดดอะไรมีอะไรโดดเด่นสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ดีกว่านะฮะ แต่สิ่งที่อยากจะให้ ไปทำกัน ก็เช่นเดิมครับเหมือนสัปดาห์ที่แล้วคือนี่นะครับรถนี่แหละครับ โอเคครับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันพฤหัสเช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ